สวัสดีบัณฑิตใหม่ทุกท่านค่ะ เนื่องในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรปีการศึกษา 2565 นี้นะคะ อาจารย์ในนามตัวแทนของบุคลากรสำนักวิชาสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ก็ขอยินดีนะคะ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ ป้ายแดงทุกคนนะคะ ในความสำเร็จ ขั้นหนึ่งของชีวิตในครั้งนี้ เพราะว่าจริงๆไม่ง่ายเนาะ กว่าเราจะสำเร็จแล้วก็เข้ารับ พระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้เนี่ย เราต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะ อดทนพยายามหลากหลายคำพูด เราถึงจะมีวันนี้ได้ ก็ขอชื่นชมมากๆเลยนะคะ ที่สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และวันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ครอบครัว แล้วก็พวกเราเองก็มีความสุขมากๆนะคะ ที่เห็นความสำเร็จของลูกหลานแล้วก็ตัวเราเอง ในโอกาสนี้อาจารย์คิดว่าการเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราได้รับความรู้เนาะจากการเรียนในหลักสูตรมากมายเหลือเกิน รวมทั้งความสามารถที่เราได้ฝึกฝนตลอดที่เราอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ อาจารย์ก็อยากให้เราได้ใช้ความรู้ความสามารถนะคะ จากรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยไปใช้ประโยชน์ ให้เกิดกับตัวเองนะคะ ครอบครัว องค์กรที่เราไปทำงานด้วย แล้วก็ประเทศชาติต่อไป ก็คิดว่าน่าจะเป็นกำลังสำคัญโดยเฉพาะพวกเราซึ่งร่ำเรียนมานะคะ อย่างหนัก ตลอดนะคะ ก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์ ต่อทุกคนนะคะ ถ้าเรามีโอกาสนะคะ เมื่อเราทำงานแล้วเนี่ย เมื่อถึงเวลาช่วงหนึ่งที่เราคิดถึงนะคะ มหาวิทยาลัยหรือคิดถึง พี่ๆน้องๆ หรือว่าอาจารย์ก็กลับมาเยี่ยมเยือนนะคะ มาเยี่ยมเยียนแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็มาทำอะไรที่ดีๆ แล้วเป็นประโยชน์ให้กับมทส.ของเราแห่งนี้ ยินดีต้อนรับพวกเราเสมอ เพราะมันก็คือบ้านหลังหนึ่งที่พวกเราสามารถที่จะมาได้ตลอดนะคะ ท้ายนี้อาจารย์ก็ขออำนวยพรนะคะ ให้พวกเราทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตนะคะ ในทุกๆเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว การงาน ครอบครัว ก็ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไป และตลอดไปนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคน แล้วก็ยินดี ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งอีกครั้งหนึ่งกับพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ